พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปถึงบรรยากาศเมื่อวานนี้กันดีกว่านะครับ ก่อนการออกรางวัลสลากสัญจรที่จังหวัดพังงานะ ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีการสาธิตการออกรางวัลทุกขั้นตอนนะครับ เพื่อความโปร่งใสและก็มีประชาชนเข้าร่วมชมกันอย่างคึกคักเลยครับ เมื่อวานนี้นะครับนายไพรัตน์เพชรยวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีกิติภพรอดดอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา นายบัญชาธนูอินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา หัวหน้าส่วนราชการและก็ภาคเอกชน ได้ร่วมเป็นสักขีพยานการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 ซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้จัดกิจกรรมสลากสัญจรที่ห้องไหมฟ้า โรงแรมเลอเอราวัณพังงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงา เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนในต่างจังหวัด ได้เห็นกระบวนการขั้นตอนวิธีการออกรางวัลด้วยตนเอง ซึ่งบรรยากาศก่อนการออกรางวัล ก็มีประชาชนทั้งจากจังหวัดพังงาและจังหวัดใกล้เคียง ทยอยเดินทางเข้ามาชมการออกรางวัลกันอย่างคึกคัก โดยพันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานสลาก ได้นำเจ้าหน้าที่ทำการแนะนำอุปกรณ์การออกรางวัลพร้อมสาธิต วิธีการอย่างละเอียดทุกขั้นตอน ให้กับทางประธานกรรมการ คณะกรรมการ และผู้มีเกียรติได้รับชม
ค่ะ ซึ่งก็มีประชาชนที่เข้าร่วมชมนะคะ แล้วก็เป็นสักขีพยานภายในห้องออกรางวัลในครั้งนี้ค่ะสำหรับบริเวณสถานที่ที่ใช้ออกรางวัลนั้นค่ะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด EOD ฝ่ายรักษาความปลอดภัยมาคอยดูแลกันอย่างเข้มงวด ประชาชนและเจ้าหน้าที่จะต้องเดินผ่านเครื่องสแกน แล้วก็ทำการแลกบัตรก่อนที่จะเข้าไปภายในห้องออกรางวัลค่ะ ส่วนผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2568 เดี๋ยวบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รางวัลที่ 1 ค่ะ เลขที่ออกก็คือ 818894 มีจำนวนใบที่มีผู้ถูกรางวัลทั้งหมด 27 ใบคุณกวิน
ครับ
รวมเป็นเงินรางวัล 162 ล้านบาท ซึ่งในทั้งหมด 27 ใบเนี่ยมีผู้ที่ถูกรางวัล 2 ใบจำนวน 1 คน และมีผู้ที่ถูกรางวัล
อืม
25 ใบจำนวน 1 คน
อืม ครับผม
โอ้โห น่าอิจฉาผู้ที่ถูกรางวัล 25 ใบ แล้วรับไปคนเดียวเต็มๆด้วยนะคะ
ครับผม ก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่เมื่อวานลุ้นกันน่าดูนะ ช่วงประมาณบ่ายสามนะครับ
ใช่ค่ะ